Hello YouTube วันนี้เรากับเกม LINE Rangers Season สี่นะครับ วันนี้เรากับ Ranger ตัวใหม่นะครับ เดือน
New Ranger
สิงหาวันเมื่อ โอเคครับ
Yeah
กับทีม summer ครับของอังกฤษ
August twenty sixteen
โคนิ่งเงือกน้อย
Summer
บาบูไซดอนนะครับ
Yeah
ซึ่ง
Brown Poseidon
ซึ่งใน Ranger เซตนี้นะครับ
Yeah
มันจะเริ่มต้นที่เจ็ดดาวแล้วครับ ว้าวสุดยอด
Yeah that's cool
โอเคครับ
วงเล็บคนที่พูดอังกฤษคือผมเอง
ว้า
<laughs> วิกกี้แมน
โบนาเมื่อซื้ออัพโอ้โห เป็นแบบใหม่นะครับทำขยายเวลาถึงห้าสิงหานะครับ ดูดิครับห้าสิงหาครับปกติมีแค่สามวันนะ
Smoke weed every day ตืดตืดตืด
เฮ้ย ดูมันยาว
ตืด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 
นี่นี่คือ
ตืด
ชื่อ
<laughs> ปากกาที่ยาวที่สุดในโลก
บล็อกยาวที่สุด นี่คือยาว ที่สุดในเกมแล้วนะครับ
Smoke weed every day ตืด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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคครับ
เอ
วันนี้ผมจะมาจัดอีเวนต์พิเศษนะครับ
จับอีเวน
จับ
จับ
สองครั้งสำหรับ ultra UltraRare ห้าบวกหนึ่งนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยหกบวกหนึ่ง
หกมึงหนึ่ง <laughs> พูดทีเดียว
โทษที โทษที
โอเค
โอเคครับ
จับ
แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าได้ตัวดีๆก็จบเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวดีๆก็ไม่ต้องนะครับ โอเคครับ
เฮ้ยแล้วมัน
ว้า
เออสูตรสูตรสูตร
โอเคเริ่มครับ
สูตร
เริ่มครับ
สูตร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 ซ้ายสูตรสูตรสูตรขวาสูตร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 โอเคโอเคสูตร
จับแล้ว จับแล้ว จับแล้วหนึ่งครั้งครับวันนี้เรา วันนี้เรา เฮ้ยเดี๋ยวพอ สุด วันนี้เราจะมาเอา
สูตรกาพิตี้ฟอร์ สูตร S O O S บอสสวมหน้ากากที่ประจำมัน
มันตามหลอกหลอนตลอดเวลาเลยเว้ย
แต่ฉันตามมาหลอกล้ออีกแล้วฉันคือ บอสผี
เดือนที่แล้วก็มาเฮ้ย
ซอลลี่บาเลือด
จ้าบ้ากากา
ซอลลี่กินเลือดนั่นเองครับมันคือ
โอเคครับวันนี้เรามาเจอกับหมาน้อยนะครับ
แวมไพร์ซาเล่
อ้องเอ็ง
อองแอง
โอเคครับไปอีกรอบนึงนะครับ
อองแองตีตี
มาครับ
บ้าวนักตก
ว้าว นี่คือระดับแรกนะครับอยากเข้าจะเป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ให้วิกจำนะครับ
ซอนมหาเศรษฐี
จ้าบ้า
ตามมาหลอกหลอนอีกแล้ว
ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้า
อ่าตัวที่ห้า fifth
อย่าพึ่ง ผมจะใช้แฟ้มนะครับ
Ranger
ไอโยใครมาเต็มเลยครับพี่
โยไค วอจิ
ไปครับ
โยไควอจินะโยไควอจิ
โอเคครับเราจะค่อยๆเปิดที่ดาวนะครับ
นี่โยไควอช โยไควอชแล้วก็โยไค
ตามสูตรที่เขาบอกนะเฮ้ยโอ้ครับครับโอ้
โอ้ ย โรกาเพสเอ็ม
จ้าจ้าจ้า
มาจับมือกันเรามีพวกเดียวกันเฮ้พวกเดียวกัน
จ้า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  พูดอะไรไม่รู้ครับ
กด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 เลย
โอเคตัวที่หกนะครับ
แล้วที่หกอ่ะเร็วเดี๋ยวฉันปิดเดี๋ยวฉันจับดู
ตัวที่หกครับ เอ้ย โอ้โห เอาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม
เย้
ตัวอัพเสริมครับตัวเสริม
เย้
โอเคครับตัวสุดท้ายในการจับอีกหนึ่งการจับครั้งแรกนะครับ
Last Ranger อ่า
ไปครับแฟ้มโยไควัช
อ่าอันนี้ก็เจอกับโยไควจีนะครับกับ
มันจะช่วยเรานะครับ นั่นไงครับ โอเคครับ
อลิสนักบัลเล่
โปรกอล์ฟนะครับโปรกอล์ฟโปรกอล์ฟครับโปรกอล์ฟ
กับการจับ โปรกราฟ วันนี้เราขอขออะไรก็ได้
อ่ะอีกรอบครับ
ขอผมขอ ขออะไรก็ได้ที่มัน
สามร้อยสี่สิบ
ขอจีบาเนียนได้ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย LINE Ranger เปิดให้เจอจีบาเนียนนะ อยากได้
ขอให้ได้ตัวดีๆ
ขอ ขอให้ได้
แปดดาวครับ
บราวมอเตอร์โบ
โอ้โห อยากได้โทนี่ครับ ตอนนี้เราได้
บราวมอเตอร์โบ
ครบเซตนะครับ
fuck
ชิโทนี่ยังยังได้สองตัวรวดเลยครับแซลลี่
ก็ก็
เดวิโลดอนกับ
ชิโทรีนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ในตำนานนะครับ
เอเวิร์ด
ก็นี่ไงอ๋อ
เออโอ
กับ อูหู
เคครับ
อูหู
อีกตัวหนึ่งครับ
อูห
เฮ้ย เดี๋ยวพอพอพอ
ูเออโอเค
ตัวที่สามครับ
แม่กูล้อเล่น
กลางดินสอ
อ่ะเดี๋ยวจับเอง ดื้อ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  ออปติมัสซาเพซาโคบิพูน่ารัก
ตัวที่สี่
เดี๋ยวขอหมุนก่อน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 
โอ
เจมนักข้่าว
ตัวที่ห้ากับหกกับเจ็ดนะครับ
เจมนักบอร์ด เจมนัก
ดักบอด
เกมนัดบอร์ด ตลกเนอะ
โอเคครับ
เกมนัดบอร์ด
โอ้
อืมงั้นงั้นเราจะ
อีกสองตัวครับ
งั้นเราจะปิดตรงดาวตรงนี้กันเฮ้ยโค้นี่เรือ
โอ ในที่สุดเราก็ได้ครบเซตนะครับ
ดักกี้โมโมดักกี้
ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้าย
ขอให้ได้มันดีๆเฮ้อะ
อ่ะงั้นกดพร้อมกันนะ
เอาราชาบาวก็ได้โว้ย
งั้นกดพร้อมกันนะดือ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 ดึงดึงดึงบอลพันโอเค
มันคือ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 
ดึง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  ซัมเมอร์
ทำไมแกต้องให้อะไรมาอย่างนี้กับฉัน ทำไม
ซัมเมอร์ S U M M E R ซัมเมอร์
โอเคครับเรามาดู
ซัมเมอร์
skill พอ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 ขึ้นหอเลยคล่อง
ไปพัก
หยุดโจมตีห้าพลังโจมตีห้าเท่า
เออค่าเท่ากับหยุดกันโอ้โห
หยุดการเคลื่อนที่หกวิ
เรนเจอร์ดีดีดี
และสลาม
กับ
พรแห่งโพไซดอน
พรแห่งโพไซดอน เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาคูณเลเวลคูณหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งนะครับก็
ใช้เลเวลเหมือนกับบาวเลยครับพี่
บับกับโคบี้เอแคลนครับ ก็อันนี้นะครับเหมือนกันนะครับ เพิ่มอัตราติด critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเคครับเรามาดูกันที่โทนี่ลือเป็ดนะครับ
นี่ครับจะเป็นพลังแห่งสายรุ้งนะครับ
สายลือ
ก็จะมี
เพิ่มพลังโจมตีสามจุดห้าเท่า
พลังโจมตีสามจุดห้าเท่านะครับ สิบสอง วิ กับพลังชีวิต สอง เท่า สิบสอง วินะครับ
โอเคครับต่อไป
กับ skill ใหม่นะครับ อัญเชิญเพื่อนแห่งท้องทะเลนะครับ
เป็นหอยน้อยสายยาวครับ
ก็จะเรียกใช้ ก็จะเรียกใช้เพื่อนแห่งท้องทะเลนะครับ เพื่อช่วยโคนี่นะครับ ตรงตัวเลย
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถึงแม้เราจะได้ตัวดีๆ นิดเดียว นิดเดียวนะมีมีนี่
อืม อืม
มีนี่
อี
โน
โนเออนี่ดีสุดๆ
โปกอฟมีเยอะครับ มีเยอะครับซึ่งคราวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับครับ
โอเคโอเคโอเค เออ เดี๋ยวคลิปยาวเกินโอเคจบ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 